สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เฮาก็มาพบปะกันยามมื้อแลงเนาะยามแลงๆยามเย็นๆเป็นจังได้ถือไปหวยห้าหน่วย ฮะพี่น้องถือหวยห้าหน่วยกันละบ่คะมื้อนี้เนาะพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันลุ้นหวยลาวแล้วนะคะซ้อเขียวว่าจะลงหวยไทยว่าซั่นมื้อนี้ก็สัญญาณบ่ค่อยดีลงได้แต่หวยลาวนะคะ แล้วก็หวยฮานอยระเบิดระเบิดเดี๋ยวสิเร่งลงบักคักอยู่มื้ออื่นพี่น้องว้าย เว้าไว้เว้าไว้ทางโล่งทางโล่งเขามาเบิ่งเด้อค่ะ พี่น้องสำหรับเลขแนวทางหวยลาวหวยฮานอยซ้อเขียวได้เดินลงในกลุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ในไลน์กลุ่มให้เรียบร้อยแล้วนะคะอ่าเน้นแต่เสี้ยนหนักๆเน้นแต่เสี้ยนเค็งๆตึงๆให้เนาะพี่น้องเอาแต่แบบจุใจไปเลยนะคะ อืม ตัวเลขแนวทางกับมีบ่หลายนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นของเซียน อ่าซอละนะคะ อาจารย์เซียนซอละนี่ให้ตัวเลขแนวทางมาในการเปิดตัวเป็นครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกของหวยลาวนะคะ แล้วก็หวยออ่า แล้วก็หวยฮานอยนะคะ อาจารย์เซียนซอระนะคะ ค่ะก็กราบขอบบุญขอบคุณหลาย ๆ นะคะ ที่ให้ความไว้วางใจซอเขียวนะคะ มา อ่า ดำเนินการเกี่ยวกับตัวเลขนะคะ ค่ะซอเขียวค่ะยินดีต้อนรับ และก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะสำหรับอาจารย์ทุกท่านนะคะซอเขียวได้มีโอกาสได้เป็นสะพานบุญได้เป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะคะ ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆเลยนะคะ พี่น้อง อ่าซอเขียวค่ะตกค่ำมาแลงมากก็สิเป็นแนวไม่ละละนาก็ได้แป้งก็บ่ได้ทาดอกพี่น้องเอ้ยมานั่งเว้าอยู่นี่แดดก็ฮ้อน อ่าแดดร่มร่มตกแน่ก็แม่นได้มาเว้าเนาะส่งเลขลงเลขแต่เว้นก็ฝนตก ค่ะแล้วก็สัญญาณก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะก็เลยบ่ค่อยได้ทำเอ่อคลิปลงปานใดมื้อนี้ลงไปอยู่ประมาณ ยามมื้อเช้าก็สองสามสี่ห้า ห้าคลิปแหละพี่น้องนะคะอ่าถ้าซ้อเขียวมีเวลาเฮ็ดจังซี่ลางเที่ยซ้อเขียวลงมื้อละสิบคลิปพุ่นเด้พี่น้องสิบคลิปสิบเอ็ดคลิปพุ่นเด้ลงแบบจวดจัดจวดจัดเลยเนาะคือจังตอนที่ซ้อเขียวอยู่บ้านนะคะ มันมีเน็ตบ้านเนาะค่ะซ้อเขียวสามารถลงได้ค่ะ พี่น้องสำหรับตัวเลขแนวทาง ลงมื้อละสิบคลิปยี่สิบคลิปไป แต่ว่าลงหลายไปพี่น้องก็เบิ่งบ่ทันบัดนี้พี่น้อง เบิ่งตัวเลขแนวทางบ่ทันบัดนี้ข้ามไปตะพื้ตะพื้จักแม่นหยัง นะคะสู้ดีเฮาก็ค่อยๆลงไปทยอยแบบนี้ล่ะค่ะดีแล้วนะคะ อืมจะเลขน้อยเลขหลายก็บ่สำคัญขอแค่คุณออกมาแล้วมันถูกปังๆนะคะ <laughs> ค่ะสำหรับอ่าหวยลาวเซียนซอละนี้นะคะ เป็นชื่อที่บ่คือหมู่นะคะ แล้วก็ ซอละนี่คำว่าซอนี่สามารถแปลได้หลายอย่างนะคะ เป็นช่างก็ได้นะคะ อ่า เป็นเป็นเป็นในหลายรูปแบบนะคะ อืม แล้วแต่แล้วแต่ใครจะคิดว่าเป็นอะไรนะคะ แต่ซ้อเขียวคิดว่าเป็นช่างนะคะ แล้วก็เป็นเซียนแน่ๆเลยนะคะเซียนก็ต้องซ้อโซ่ย่อมาจากซ้อโซ่ก็เป็นซ้อสร้างนี่แหละพี่น้องแม่นบ่อ่า แล้วก็ ชายกล้านะคะอ่าหลายๆอย่างยกตัวอย่างให้ฟังซื้อดอกคิดเอานะคะ <laughs> ฝากเซียน ช.ระไว้เป็นที่ระลึกในจิตใจด้วยนะคะขอให้ตัวเลขครั้งนี้แตกปังๆนะคะ มาในรูปแบบหนึ่งเดียวไม่เหมือนใครเลยนะคะอ่า เด่นเม็ดเดียวเลยนะคะ พี่น้องบ่ได้เด่นหลายตัวเด้นะคะ ตัวร่องกันกันแล้วแต่พี่น้องจะพิจารณาเนาะแต่ตัวเด่นก็มาให้ในรูปแบบที่สวยงามมากนะคะ วิ่งตัวเดียวเม็ดเดียวจอดนะคะอ่าถึงจะมาหลายตัวแต่ก็เด่นแค่เม็ดเดียวนะคะ พี่น้องเดี๋ยวค่อยไปชมตัวเลขค่ะ เอาว่า คุยกันให้มันได้เวลาเวลาสะก่อนค่ะสันมัน ผิดกฎระเบียบนะคะ พี่น้องลางเที่ยก็เบรกไว้บ่เว้าซื่อๆนี่ปล่อยมันไหลไปนะคะเพราะหยังอยากให้มันได้เวลานะคะเอ่อก็ แสดงความยินดีกับพี่น้องที่ถูกเลขมื้อนี้นะคะหวยฮานอยอาจารย์เซียนสายลับแตกแล้วนะคะบ่รู้ว่าตัวใดรู้แต่ว่าข้อความอาจารย์ส่งเข้ามาค่ะนะคะ ตอนนี้ยังไม่ว่างไปดูนะคะก็ดีใจนะคะ ถ้าเลขอาจารย์เซียนสายลับแตกนี่เราจะส่งมาเลยทันทีเลยนะคะ ทุกวันค่ะ อาจารย์เซียนสายลับถูกจริง ๆนะคะฮานอยอ่ะเข้าไปดูด้วยนะคะ ฝากเลยนะคะ ไม่ว่าจะไหนๆนะคะเซียนมีอยู่แค่สามเซียนเองนะคะเซียน ช.ระก็มาเป็นอาจารย์ที่สองนะคะอาจารย์ที่สามนะคะ ประจำอยู่ช่องซ้อเขียวก็มีอยู่ตอนนี้ก็คืออาจารย์เซียนสายลับแล้วก็ของลุงส่งนะคะหวยฮานอยนะคะ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นอาจารย์เซียน ช.ระนะคะ ที่มาขอเปิดตัวงวดแรกในวันนี้นะคะ เพื่อที่จะลงช่องให้กับซ้อเขียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหวยลาวหวยฮานอยนะคะ แล้วก็ไทยด้วยงวดนี้ อาจารย์เซียน ช.ระเปิดตัวงวดแรกทุกตัวเลยนะคะ ทุกแนวทางเลยนะคะ พี่น้องอาก็ให้ความยินดีให้ ค่ะ ก็ให้ความยินดีและให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้เกียรติกับทางช่องนะคะ ได้ลงตัวเลขแนวทางของอาจารย์เซียน ช.ระนะคะ เมื่อคุณให้เกียรติเราเราก็ให้เกียรติคุณ เพราะคุณคืออาจารย์ของเรานะคะ ค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางก็ขอให้เป็นที่จารึกกับพี่น้องสุขุสุขคนเนาะในงวดนี้ขอให้แตกปังๆนะคะ ค่ะ งวดแรกจะยังไม่เท่าไหร่นะคะ เพราะทุกคนจะแค่ดูและจับตามองนะคะอ่าถ้าแตกบนแตกล่างเมื่อไหร่แล้วก็ไม่ได้ทานข้าวแน่นอนนะคะ คอยสมกับความเว้าสมคำซาคำลือสิบงวดติดบ่มีหลุด เข้ามางวดนี้แตกใส่ช่องซ้อเขียวปังๆมึงดูเนาะพี่น้องสามตัวแตกดังแท้แน่นอนนะคะค่ะรับรองว่าบ่ได้กินข้าวกันแล้วกันล่ะค่ะเซียนนะคะอ่าสง เว้าเล่าก็คงจะรู้เรื่องอยู่เนาะค่ะอาจารย์เซียน ช.ระเนาะค่ะซ้อเขียวกับบ่ค่อยลืมเว้าไทยปานใดค่ะถามว่าเว้าได้บ่เว้าได้อยู่นะคะ แต่ก็ เป็นความไม่เคยชินสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็พูดได้นะคะค่ะ อาจารย์ก็ คงจะรู้อยู่หรอกเนาะการพูดภาษาอีสาน เพราะว่าอาจารย์ก็เป็น เอฟ ซี ของซ้อเขียวมานานพอสมควรอยู่หรอกเนาะ ค่ะ ก็ รู้อยู่ว่าแนวทางแต่ละอย่างบางทีซ้อเขียวก็พูดลาวปนไทยไปมั่งในแต่ละคลิปนะคะ ไม่ได้พูดไทยเสมอไป แล้วก็ไม่ได้พูดลาวเสมอไป เพราะว่าบางที มีคนหลายประเภทนะคะ ที่อยู่ในช่องของเราไม่รู้ใครดูใครฟังใคร เห็นมั่งนะคะ เพราะว่ามันไปทั่วโลกเลยนะคะ พี่น้องคันเว้าภาษาอังกฤษเป็นซ้อเขียวแฮงสิเว้าฮอดภาษาอังกฤษพุ่นพี่น้องอย่าว่าแต่เว้าไทยกับลาวเถอะเออ มันบ่ได้เรียนมาค่ะแม่นเรียนมาก็จำบ่ได้ดอกจบปริญญาอันก็ยังจำบ่ได้อันนี้จบม หก นึงพี่น้อง อืม ซ้อเขียวเรียนจบแค่ม หก นะคะ พี่น้องค่ะโอ้ตั้งแต่เรียนอยู่ผุนภาษาอังกฤษเกรดสี่ผุนเด้อค่ะเออซุมื้อนี่เกรดศูนย์ค่ะบ่ได้อีปึกแท้แน่นอน <laughs> อย่ามาส่วนข่อยคุยตัว <laughs> จำได้แต่ yes and no ล่ะค่ะ come on good morning <laughs> นะคะ ค่ะ เอาจังใดก็เว้ากันเล่นกันม่วหัวมวนไปเนาะพี่น้อง อ่า เชิญชวนกันเข้ามาหลายๆเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับซ้อเขียวด้วยนะคะ แจ้งเตือนเซียนใหม่นะคะ แชร์ให้ด้วยนะคะเซียน ช.ระนะคะ ขอให้แตกปังๆ ให้สมกับคำร่ำลือให้กับพี่น้องได้ชมตัวเลขนะ ฝากเซียน ช.ระไว้ในอ้อมอกอ้อมใจจากคนในเด้อค่ะ พี่น้องคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องและทางอาจารย์นะคะเซียนทุกท่านเข้ามาก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะให้ตัวเลขแตกปังๆเป็นสะพานบุญให้กับพี่น้องทุกคนนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์ไม่ได้หวังสิ่งใดหวังประสงค์เดียวคือให้ทุกคนถูกเลขแล้วก็มีกินมีใช้กันนะคะอ่าบ่ได้หวังเพิงผ้าบ่ได้หวังขอเจ้านะคะ แต่ส่วนที่จะให้มอบกันไปคือน้ำใจและไมตรีที่มีให้กันนะคะ สินน้ำใจมอบให้กันได้ค่ะบ่ได้ว่ากันไม่มีขีดจำกัดให้เท่าไหร่ก็ได้นะคะ แต่ตัวเลขแนวทางของเราก็ให้แบบไม่มีขีดจำกัดเหมือนเช่นกันนะคะ ได้หมดเลยทั้งไทยทั้งลาวทั้งนอยนะคะ อยากมีโศกเข้ามากค่ะส่องสอเขียวมีตัวเลขแนวทางให้เยอะแยะค่ะ แล้วก็ระดับเซียนทุกคนก็มีแต่ระดับโคตรโคตรเซียนเลยนะคะหวยฮานอยมีอยู่สามเซียนเข้ามาแล้วนะคะ ค่ะซ้อเขียวบ่รับหลายเซียนหรอกเพราะว่าเฮ็ดงานบ่ไหวค่ะ พี่น้อง ค่ะสำหรับคลิปนี้ซ้อเขียวก็อยากฝากเซียน ช.ระไว้ในกับตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนานะคะ งวดวันที่ สิบสาม พฤษภาคม หกเจ็ด นะคะ ฉายา สิบ งวดติดไม่มีหลุดจนเจ้ามือกลัวนะคะงวดแรกนี้บ่ได้ว่าให้เชื่อเราเด้พี่น้องนะคะ เก็บไปพินิจพิจารณานะคะ ก่อนตัดสินใจซื้อเพราะเราให้เป็นแนวทางนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะ อืม ก็ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ ที่อาจารย์เซียน ช.ระได้ให้เกียรติกับทางซ้อเขียวนะคะ ได้ พูดตัวเลขให้นะคะ ขอบบุญขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ที่ให้กำลังแรงใจมากกับซ้อเขียวสุขุสุขคนเนาะไม่ว่าจะเป็นอาจารย์หรือจะเป็น เอฟ ซี ก็ช่างนะคะ ฝากไว้เนาะแนวทางตัวเลขบ่มีหยังค่ะ นอกจากความโชคดีความอ่าเป็นสะพานบุญเป็นสื่อกลางให้กับพี่น้องค่ะ ตัวเลขแนวทางเซียน ช.ระกับบ่มีหยังมากมายเนาะค่ะ เด่นตัวเดียว จับคู่บนก็บนตัวเดียวนะคะ ตัวกันก็หน่อยเดียวหลักร้อยก็มาแค่ไม่กี่หางนะคะเอ่อเฮากะควรสิไปพิจารณาตัวเลขก่อนแล้วล่ะนะคะ ก่อนฝนจะตกจนฟ้าจะมืดนะคะ พี่น้องอ่าซ้อเขียวก็เว้าไปเรียนไปซ้ำซ่าหอดเวลาเวลาอย่าถืออย่าซ่าผิดพลาดประการใดขออภัยนะคะ พี่น้องอ่าที่แน่ๆเราให้ความสำคัญซึ่งกันและกันนะคะ เจ้าให้ความสำคัญข่อยข่อยให้ความสำคัญเจ้าฮักกันแพงกันสันพี่สันน้องค่ะพี่น้องคะพบปะตัวเลขแนวทางของหวยลาวเซียน ช.ระในครั้งแรกเปิดตัวงวดแรกเลยนะคะ งวดวันที่ สิบสาม พฤษภาคม หกเจ็ด จ้า ค่ะพี่น้องคะสำหรับตัวเลขแนวทางของเซียน ช.ระเปิดตัวงวดแรกในหวยลาวพัฒนานะคะ งวดวันที่ สิบสาม พฤษภาคม หกเจ็ด เด่น สาม รอง เจ็ด รอง แปด นะคะ วิ่งเด่น สาม รอง เจ็ด รอง แปด ค่ะ จับคู่ สามเจ็ด นะคะ เจ็ดแปด ค่ะ เด่น สามเจ็ด นะคะ ตัวกัน สามเก้า สามสี่ เจ็ดแปด สามศูนย์ สามสอง นะคะ หลักร้อยนะคะมี แปด กับ หนึ่ง นะคะ พี่น้องหลักร้อยเนาะอาจารย์เซียน ช.ระจับคู่ สาม ตัวให้มาที่ หนึ่งสามเจ็ด นะคะ แปดสามเจ็ด นะคะ พี่น้องโอ้ตัวเลขเป็นตัวเลขแนวทางที่สวยงามมากนะคะ พี่น้องใส่ดุลพินิจพิจารณาก่อนตัดสินใจนะคะ พี่น้องคะตัวเลขแนวทางกับมีไว้ให้พิจารณานะคะ อย่าเพิ่งไว้ใจทาง อย่าเพิ่งวางใจตัวเลขนะคะ เพราะแนวบ่มีหากสามารถจะหลุดได้เข้าได้เหมือนกันนะคะ ผิดถูกเราไม่ว่ากันนะคะ พี่น้องพอใจจังจัดบ่พอใจก็บ่ต้องจัดค่ะ พี่น้องบ่ต้องตีบ่ต้องว่าบ่ต้องเว้าอีหยังเบิ่งซื่อๆนี่เนาะพี่น้องคอมเมนต์ส่งกำลังใจมาให้กัน แล้วก็กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเจ้าของช่องนะคะ ทางแอดมินได้มีกำลังแรงใจสู้ต่อไปไม่ต้องท้อไม่ต้องถอยทุกคนมีชีวิตที่ไม่เหมือนกันนะคะท้อสุคนแต่อย่าถอยนะคะอ่าเป็นกำลังใจให้กันค่ะพี่น้องสู้ๆต่อไปงวดนี้บ่ได้งวดหน้าเอาไหมคือเพิ่นวานบ่พี่น้องเอาแคปหน้าจอเรียบร้อยเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะเซียน ช.ระเปิดตัวงวดแรกนะคะ มาในตัวเลขแนวทางงวดวันที่ สิบสาม พฤษภาคม หกเจ็ด นะคะ เด่น สาม รอง เจ็ด และ แปด นะคะ พี่น้องอ่าเลขวิ่งเด่น สาม รอง เจ็ด รอง แปด นะคะ จับคู่ สามเจ็ด เม็ดเดียวเด่นมาเม็ดเดียว สามเจ็ด ค่ะพี่น้องอ่าแล้วก็ตัวรองก็ เจ็ดแปด นะคะ อย่าลืมกลับด้วยนะคะ ถ้าบอกกลับตับแตกเด้อพี่น้องเอ้ยซ้อเขียวบ่แนะนำให้ซื้อตรงๆเด้อไผสิว่าตรงก็สร้างนะคะ ค่ะ แล้วก็ ตัวกันนะคะ ตัวกันสามเก้านะคะสามสี่ เจ็ดแปด สามศูนย์สามสอง นะคะ หลักร้อยมาที่ แปดและหนึ่งนะคะสามตัวจับให้หนึ่งแปดเจ็ด และ แปดสามเจ็ดนะคะ พี่น้องแคปหน้าจอยเรียบร้อยเนาะค่ะโชคดีมิใช่กันสุขุสุขคนค่ะ พี่น้องคะซ้อเขียวก็จะขออำลาพาจากพี่น้องเพียงแค่นี้ค่ะ พี่น้องโชคดีมิใช่ค่ะ พี่น้องค่ะเงินไหลกองทองไหลมาสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ